ผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นที่ที่รู้กันอยู่นะครับว่า ทะเลที่ภูเก็ตนะครับมีชายหาดที่สวยงามมากครับแต่ใครจะรู้บ้างครับว่า บริเวณชายหาดของจังหวัดภูเก็ตนี้นะครับ จะมีสัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาดที่นี่นะครับมันจะอยู่ตามคลื่นทะเลนี่แหละครับและมันจะมีมากก็คือที่นี่นะครับที่หาดไม้ขาวแห่งนี้ครับแต่ที่ผมยังไม่เห็นเลยครับว่าสัตว์ประหลาดมันคือตัวอะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะไปถามผู้รู้ดูสิครับว่าไอ้ที่ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดมันคือตัวอะไรไปครับ สวัสดีครับพี่จูครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่จูเขาบอกว่าที่บริเวณชายหาดแห่งนี้เนี่ยมันมีสัตว์ประหลาดจริงเหรอครับ
ครับมีครับ
มันหน้าตาเป็นไง
เดี๋ยว หน้าตาเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูหน่อยครับ
อ่าครับ
ลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่ ครับ
ลำตัวมันนะครับ
ที่ลำตัวมัน
อันนี้มันจะมีขานะครับทั้งหมด
ขา
ข้างละสี่ขา
ขาสี่ขา
เนี่ยตรงนี้เป็นหนวดมันนะครับ
มีหนวดด้วย
อ่าเป็นหนวดฮะ
วิหน้าตาเหมือนแมงสาบเลยอะ แล้วมันกินอยู่ไงมันอาศัยยังไงอะอยู่
อ๋อนี่อยู่ใต้พื้นทรายครับ
ใต้พื้นทรายไม่ได้แบบมีรูอยู่อะไรไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่มีรูฮะอยู่ใต้พื้นทรายด้วย
แล้วมันสามารถจับได้ยังไงพี่
อ่าเดี๋ยวอ่าใช้มือจับก็ได้นะครับ
มือจับเลยเหรอ
ได้ครับได้ใช้มือจับก็ได้
เฮ้ย พี่ผมอยากเห็น
ครับได้ครับเดี๋ยวผมผมจะลองดูครับ
ไปเลยพี่
คุณผู้ชมครับสำหรับจังหวัดภูเก็ตนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยซึ่งมีชายหาดที่สวยงามสมบูรณ์แบบหลายแห่งด้วยกันนะครับแต่ใครจะหารู้ไหมว่าที่นี่จะมีสัตว์ประหลาดแอบอยู่ตามคลื่นและมีอยู่มากที่หาดไม้ขาวนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
แล้วมันจับยากไหมอ่ะ
อ๋อยากครับยากยากตัวนี้อ่ะเพราะตัวนี้ถ้าเราเราเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราอยู่ร่องน้ำถ้าเราเข้าไปใกล้มันมันมองดูเราอยู่
อ่ะฮะ
มันเห็นเราอยู่
มันจับตามองดูอยู่
เออใช่ครับใช่เข้าใกล้มันภาพเห็นเห็น
เห็นเราด้วย พอเข้าใกล้เราปุ๊บมันหนีเลยเหรอ
มันหนีเลยหนีเลยแต่ผมรู้เพราะว่าตำแหน่งมันผมรู้
โอ้โห
ผมจะมาร์กตำแหน่งไว้เวลาผมจะไปจับอ่ะ
สัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่ครับเอาเลยพี่
ครับครับครับ เดี๋ยวผมจับไปดูนะ
จับเลยครับ
ครับไปหมุน
จะใช้มือเปล่าจับด้วย เจอไหม
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอเลย
ผมต้องล้วงอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันไปออกข้างเลยแบบนี้ไปเรื่อยครับไปเรื่อยของมัน นะครับ
ต้องรอให้น้ำขึ้นโอ้โหตอนนี้
ไหนนึงนะ
อันนี้พี่จะเล่นน้ำเหรอครับ
เจอแล้วครับเจอแล้วนี่แหละครับ
เจอแล้ว ไหนไหนไหน
นี่ฮะนี่ครับนี่
เฮ้ย
เจอแล้ว
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวมันหนี
นี่ครับเจอแล้วครับ
ตัวนี้เหรอ
ครับเนี่ย ลักษณะมันแบบที่ผมวาดได้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับ
อ๋อ
นี่อันนี้คือ
นี่เป็นขา
ขาของมันสี่ขาอันนี้คือหัวของมัน
ไหนหัว
เนี่ย
คุณผู้ชมครับสัตว์ประหลาดอะไรกันล่ะครับว่ายเคลื่อนที่ลงไปตามคลื่นซ้ำยังเฝ้ามองดูเราอย่างแบบทุกฝีก้าวซึ่งพี่จูของเราก็ไม่รอช้าเลยครับ <laughs> วิ่งลงไปจับไม้เห็นกันแบบจะๆกันเลยทีเดียวเชียว
วางไข่ไปแล้ว
ไอตัวเนี้ย ที่ว่าเป็นสัตว์ประหลาดเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรครับ
จักจั่นทะเลครับผม
จักรจันทร์ทะเล
เออใช่ครับที่เขาเรียกจักจั่นทะเลก็คือรูปลักษณ์มันเหมือนจักจั่นในต้นไม้
อ๋อ
แต่ว่านี่มันอยู่ในน้ำเค็ม
อยู่ในน้ำมันส่งเสียงได้ไหม
อยู่ทะเล เออไม่ได้ครับ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ครับอันนี้ตระกูลเดียวกับปูแต่ว่ารูปลักษณ์มันเหมือนจักจั่นทะเลมันต้องมันจักจั่นต้นไม้
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วไอ้ไอ้พวกเนี้ยเขาจับไปได้แล้วเขาไปทำอะไรกันนะ
นะเหมือนต้นไม้ครับ ทีนี้ อ๋อประกอบอาหารได้หลายอย่างครับ
เอาไปกินเหรอ
เอาไปกินครับผมทอดใส่พริกไทยก็ได้ชุบแป้งทอดก็ได้
ชุบแป้งทอดนอกเหนือจากนั้นเขากินไงได้อีก
กินดิบสดก็ได้
เฮ้ยกินสดเลยเหรอ
ครับผม
กินยังไงอะ
แต่ว่าถ้าตัวกระดองมันแก่ใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องแกะกระดองก่อน
แกะกระดอง
ถ้าตัวนุ่มตัวนิ่มลอกคราบไม่ต้องทั้งทั้งตัวเลยแกะนี้นะครับ
อ่ะฮะ แกะกระดองออก
นี่คือกระดองมัน เพราะสัตว์ตัวนี้ไม่มีเลือด ครับ
อ๋อไม่มีเลือด
ครับผมนี่แล้วก็ดึงตัวนี้ออก
ดึงออก
อันนี้คือ แพลงก์ต้นที่มันกินเป็นอาหารเป็นต้นพืชเป็นอาหารนะครับ
อ่ะฮะ ครับ
ดึงตัวนี้ออกเห็นไหมมันจะมีนิด เนี่ยคือเป็นต้น
ที่แพลงก์ต้นเหรออ๋อที่มันกินเข้าไปเหมือนขี้มันน่ะเหรอ
ครับผม เออใช่ใช่เป็นอาหาร
ไหนกินยังไง
มันหวานเหมือนเหมือนกับกุ้งอะครับ
เหมือนกุ้งเลยเหรอ
ใช่ ถ้าเรากินแบบเราถ้าเรากินแบบสดนี้เรากินสดก็ได้แล้วก็บีบมะนาวใส่พริกใส่
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกับกุ้งแช่น้ำปลา
แล้วเวลาจับกันเนี่ยพี่จับคนเดียวเหรอ
เออจะมีกลุ่มชาวบ้านฮะ
กลุ่มชาวบ้าน
สามสามสี่คนเลยจับกันอยู่
ช่วยกันจับเลย
ครับผมช่วยกัน
อ้าวถ้าอย่างนั้น
จับไปส่ง ส่งร้านอาหารบ้างแล้วไปทำอาหารกินเองบ้างแล้วส่งร้านอาหารบ้างอะไรบ้าง
แล้วเทคนิคการจับคือ
ต้องใช้สวิงครับ
ใช้สวิง
เออสวิงถ้าเรามีสวิงเนี่ยเราสามารถจับได้บางวันก็เป็นร้อยครับบางวันก็
เป็นร้อยเลยเหรอ
บางวันก็เป็นพันนะครับ
อืม
อ๋อที่แท้เจ้าสัตว์ประหลาดที่ว่าก็คือเจ้าจักจั่นทะเลซึ่งมีกระดองที่แข็งแรงคล้ายกับปูและมีขนาดเท่านิ้วโป้งและนอกจากนี้จักจั่นทะเลถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดของชาวบ้านอีกทั้งยังกินแบบสดๆได้อีกด้วยฮู้ฮู้สุดยอดจริงๆ
และแล้วเราก็มาพบกับ นักรบแห่งดินแดนภูเก็ตครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือ เป็นเป็น
อุปกอุปอุปกรณ์ฮะอุปกรณ์ที่จับจักจั่นทะเลครับ
อันนี้ภูมิปัญญาใครใครทำ
อ่าภูมิปัญญาของนี่พ่อเป็นคนทำรุ่นรุ่นแรกนะครับของของของภูเก็ต
พ่อ อ๋อพ่อพี่ทำ
เออใช่
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ฮะ อันนี้คือสวิงนี้ความห่างของสวิงเนี้ยที่เราจับจักจั่นทะเลคือสามเซน
สามเซน
ตัวเล็กจะรอดไปเองฮะซ้ายประมาณนี้ก็หรืออะไรแล้วรอดไปเองเฉพาะตัวโตๆ
ครับ ครับผมวิธีการ
เราตั้งนี้ ตั้งนี้นะครับแล้วเราก็เวลาน้ำขึ้นมาเราก็เขี่ยทรายนี้
ตั้งงี้ อ่า เขี่ยซะ
เนี่ย
อ้าวเขี่ยทำไมอ่ะ
เขี่ยเพื่อต้องการเอาตัวจักจั่นขึ้นมาแล้วก็น้ำน้ำลากลากลากทรายลงไปตัวจะขึ้นมาติดสวิงนี้
เดี๋ยว ชาวบ้านน้องๆจะมาช่วยกันจับเจ้าจักรจันทร์ทะเลด้วยกัน
ครับ ให้ได้ดูครับ
ให้ดูเลยนะ
ดูว่ามันจับยังไง
โอเค
แล้วก็มันอยู่ยังไงครับ
ได้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
อ่าพร้อมไปจับด้วยกันเลยป่ะ
และนี่คือสวิงที่ชาวบ้านที่นี่เขาไว้จับเจ้าจักจั่นทะเลนั่นเองนะครับซึ่งสวิงก็ทำมาจากตาข่ายที่มีขนาดพอเหมาะนะครับด้ามจับก็ทำมาจากไม้หรือท่อ พี วี ซี และนำมาไขว้กันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
เอาใช้ไม้ปักเอาตะกุยดินใหญ่เลย
อ่าเนี่ยเราตั้งอย่างนี้ครับ
ตะกุยทราย
เนี่ยเราตั้งแบบนี้ครับตั้งตั้งแล้วก็เรานวดทรายขึ้นมา
นี่กำลังนวดนวดนวด
อ่าทรายด้วยทรายด้วยเออ
อ๋อ
ทรายด้วยตรงนวดแรงๆครับ
เหมือนเคี่ยเหมือนเคี่ยให้มันให้มันให้มันขึ้นมา
อ่าใช่ใช่ใช่ไปฝังตัวในทราย ในทรายนะครับฝังตัวในทราย
ได้ไหมได้ไหมแล้วเวลาเราจับโอ้โห
ขึ้นฮะขึ้นด้วยนะครับระวัง
คลื่นลมแรงขนาดนี้แรงมากขนาดนี้เราจะหามันเจอไหมครับเนี่ย
มันมันก็อยู่ที่ความอ่าอยู่ที่ว่าเราจะหามันเอาได้ไหมความสามารถของเราครับ
อยู่ที่ความสามารถของเรา
ครับ
น้อง ได้มั้งไหมครับ ไหนไหนไหนเฮ้ย โห นี่ครับติดมาครับ
เนี่ยครับ
เฮ้ย โอ้โหนี่มันอันตรายมากเลยเนี่ย
อันตรายครับอันตรายแรงมากครับ
เพราะว่าทั้งคลื่นแรง แล้วก็หนำซ้ำมันเวลาต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยลง
เออใช่ใช่
โอ้
ต้องใช้แรงเยอะ
อันนี้เขาบอกครับ ตัวเป็นๆครับ
อันนี้ไซ อันนี้ไซเอแล้วครับที่เราบริโภคได้เลยครับตัวใหญ่
อันนี้ไซส์มาตรฐานครับ
มาตรฐานแล้วครับมา
ผมว่านะครับคงยังไม่พอทำอาหารแน่ๆครับเพราะฉะนั้นน้องๆครับ เป็นความหวังของพี่ครับ น้องๆคือนักล่าของหาดไม้ขาวแห่งนี้เพราะฉะนั้นหาต่อไปเดี๋ยวพี่จะรอกิน
หลังจากใช้เวลาในการจับประมาณหนึ่งแล้วนะครับชาวบ้านนักล่าจักจั่นของเราก็ได้เจ้าตัวจักจั่นมาเยอะเลยทีเดียวต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะเอามาทำเป็นเมนูอาหารอันโอชะกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เครื่องเราครบหมดเรียบร้อยทุกอย่าง
อ่าพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้ว
พร้อม
เริ่มจาก แกะก่อนเลย
อ่าแกะเราแกะกระดองออก
เอากระดองออก
อ่าใช่นะแกะอันนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ดึงอันนี้ออกดึงดึงแผ่นแผ่นต้นที่มันกินเป็นขี้ของมันออก
ดึงขี้มันออกไปนี่แค่นี้เอง
นี่ครับอ่าอย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็เราต้องไปล้างน้ำล้างน้ำสักสามน้ำเพื่อทรายให้มันให้ทิ่มจะเกาะที่ขาเนี้ยทรายเนี้ย
ล้างน้ำอีกทีหนึ่ง ให้ทรายออกให้หมด
เดี๋ยวจะทำอ่าอันนี้เอาจะเอาชุบแป้งทอดก่อนนะครับ
ชุบแป้งทอดก่อน
ครับผมชุบแป้งทอดก่อน
อ้าวทำไงครับใส่แป้ง
ตัวนี้เราไม่ต้องใช้ใส่เกลือใส่เลยสิ้นเมื่อกี้ก็ต้องใส่เพราะมันเค็มอยู่แล้วจากทะเลนี้
เกลือไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องครับมันเค็มอยู่แล้ว
มันเค็มอยู่แล้ว
ครับเนี่ยแล้วคลุกแค่นี้ให้ทั่วกันนะครับ
อ๋อ ที่ผมผมอดใจไม่ไหวแล้ว
เอาเลยครับลองดูนะ
ผมรอไม่ได้แล้วตอนนี้
ครับผมลองดูเลยครับ
สดๆครับคุณผู้ชม
สดเลยครับ แคลเซียมแคลเซียมตัวนี้แคลเซียม แคลเซียมมีแน่นอนนะครับไอโอดีนแน่นอนเลยครับตัวนี้กินกุ้ง
อืม
ครับ
รสชาติมันเหมือนกุ้งกับกระปูรวมกันเพราะว่าเนื้อความนิ่มอ่ะมันนิ่มแบบกุ้งนะแต่ว่ามันจะมีแบบกระดองพวกอะไรขามันแบบปูนะ
กุ้ง อืมใช่ ครับ อืมใช่ทีนี้ผมจะเริ่มทอดแล้วนะครับ
ทำไงครับ เอาเลยครับ น้ำมันกำลังเดือดเดือดครับ
อ่าเดี๋ยวแล้วครับใส่ไปเลยครับ ทอดเราต้องติดไปก่อนไม่นั้นไม่ร้อนทอดให้ให้เหลืองกรอบนะครับ
นี่ เหลือง เหลืองกรอบเลยฮะ
เรื่อยๆครับเรื่อย
มันจะลักษณะเหมือนพวกปูกระตอยอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมใช่ครับใช่ใช่ครับผมใช่ปูกระตอย ชลบุรี
แต่ด้วยความแปลกคือว่ามันคือจักจั่นทะเล
ให้เหลือง เออใช่ให้เหลือง
เสร็จแล้วครับหนึ่งเมนูจักจั่นทะเลชุบแป้งทอดครับ
เออไม่กรอบ ทีนี้ก็เมนูที่สองครับทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ
ทอดกระเทียมพริกไทย
กระเทียมต้องเยอะๆกระเทียมต้องเอาหยาบ
โอ้เข้าบรรยากาศมากเลยแบบว่า อยู่ชายทะเลแล้วก็
ๆเดี๋ยวคลุก เออ ครับผม
ทำอาหารกินแบบ
นี่ครับใช่
ชาวบ้านชาวบ้านเลยอย่างเงี้ยกำลังคลุกครับ
อืมคลุกให้เข้ากัน
คลุกเขา ทะเลครับ อยู่ตรงหน้าผมแล้วครับ อันนี้ครับเป็นจักจั่นทะเลชุบแป้งทอดครับกับจักจั่นทะเลทอดกระเทียมพริกไทย
ครับผมใช่ครับ
โอ้โห
สองเมนูครับอันนี้
ขอกินแบบ อืม กรอบมาก อันนี้เป็นแบบทอดกระเทียมพริกไทย
ครับผม
จะมีกลิ่นกระเทียม
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด อืมจะรสชาติแบบ แตกต่างกัน พอสมควรอันนี้จะมี จะไม่มีกลิ่นของกระเทียมเลย
ครับ
เป็นกลิ่นของของมันโดยตรง อร่อยมาก
และนี่คือเมนูจั๊กจั่นทะเล ซึ่งชาวบ้านเขานำมากินกันเป็นประจำ ทั้งนำมาชุบแป้งทอด หรือทอดกระเทียมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
และใครจะรู้ครับว่า นี่ครับ เจ้าจักจั่นทะเล สัตว์ประหลาดแห่งทะเลภูเก็ตครับ ตอนนี้อยู่ในท้องผมเรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่หากันได้ง่ายๆนะครับ หากันได้ตามท้องทะเลเฉพาะที่หาดไม้ขาวภูเก็ตเท่านั้นครับ คือคนที่จะจับมันได้เนี่ยครับต้องเป็นคนที่เป็นคนท้องที่ที่เคยจับมันเท่านั้นนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะจับมันนี่หายากมากจับได้ยากมากครับพอมาทำอาหารนะครับเด็ดอย่าบอกใคร อร่อยมากวันนี้ขอบคุณพี่จูมากเลยนะครับขอบคุณมากครับผมและผมขอการันตีเลยว่าเรื่องเมนูจักจั่นทะเลแห่งท้องทะเลภูเก็ตอึ้งทึ่งเสียวครับ